คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคลิปที่แล้วใช่ไหมคือผมเนี่ยพาปายไปทำจมูก แล้วพอทำเสร็จเนี่ยก็ต้องกลับบ้านมาพักฟื้นใช่ไหมแล้วผมก็ดูแลเขาถูกไหมแต่ผมดันเจอแจ็คพอตเหมือนหมุนสล็อตได้มาเจอวันที่ปายเป็นเมนบวกกับปวดจมูก
ได้กิน ไม่รู้ เพราะว่าป๊าป๊าบอกแล้วว่าป๊าไม่เคยกินอ่ะ
<laughs> ร้องไห้เฉย
ทำไมอ่ะกินอ่ะ ป๊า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 ไม่เคยกินอ่ะ
โอเคพาไปกินหมูกระทะ กินหมูกระทะไหมพวกนี้ โอเคกิน
เห็นไหมเขาอยากกินกันหมดนั่นแหละ
ดารากินด้วย
แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างพอดีแฟนผมมันได้ฉายาว่าหมูกระทะเกิร์ล
เรามากินหมูกระทะกันที่ร้านทองเหลือง ทองเหลืองอยู่ตรงไหน
ขอลงเว็บ คลองหนึ่งธัญบุรี
เรามาถึงร้านทองเหลืองแล้วนะฮะ สามคนครับ ครับผม เรามาขึ้นข้างบนกันดีกว่า
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของร้านนี้คือร้านเขาสวยมาก ทั้งร้านเนี่ยเป็นไม้สัก สักแต่จะพูด
อุ้ย เฮีย เขาปากซีดเนาะ
<laughs> อะไร อะไรดี You want to beef? Beef, yeah, okay, beef. Beef. อ๋อไม่ใช่ beef คนละ beef กัน This one? Beef premium? Yeah, okay.
เราก็สั่งหมูหมักนุ่มมาหนึ่งไหม
อืม
ก็เป็นซุปนี้แล้วก็หมูหมักนุ่มหนึ่ง
โอเค เอาเซต
เนื้อพรีเมียมหนึ่งค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเซ็ตกลับบ้านนะคะ
อ้าว
อ้าว
เบคอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะคะลดทันทีห้าสิบบาท
โอเคค่ะเอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ สมาชิกของเรา you and I and me
ถ้ามาที่ร้านทองเหลืองเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือเนื้อ
มาแล้ว
คือเนื้อที่ร้านเนี่ยมันหอมมันอร่อยมากๆคืออยากให้ลองจริงๆ
เอ่อ เปลาเช้าเปลาเช้าเปลาเช้าเช้าเช้า
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปผมและกำลังท้อนะครับ ไม่ต้องท้อไปขนาดหมูกระทะยังบอกให้เราสู้เลย สู้
โอ้ว้าว
สู้
ว้าว
อ้ำ โหมันคือคือมันอร่อยมากอ่ะยังจำรสชาติมันได้อยู่เลยอะ อื้อหือ ของจริง
น้ำซุปอร่อยมากอ่ะ น้ำซุปก็หอม อ๋อ ดู กระทะตอนของเราตอนนี้นะครับ เบคอนเป็นไงครับ
หมูสุกยาก มันบางกระทะ
ร้านทองเหลืองเนี่ยอยู่ธัญญะคลองหนึ่งนะครับ พูดอีกที
สะพานแดง
สะพานแดงใช่ไหม
อืมเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
เห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ สะพานแดงธัญญะคลองหนึ่ง ปากซอยซอยซอยอะไรสิบสี่สักอย่างนะ ปากซอยจะมีโลตัสนะฮะ ตรงมาเรื่อยๆเลยร้านจะอยู่ซ้ายมือ แล้วก็เลยไปนิดนึงขวามือจะเป็นลานจอดรถ สำหรับคนที่เอารถมานะฮะ มีที่จอดรถให้ ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีที่จอดรถนะฮะ ที่จอดรถที่นี่เขามีให้
มีร้านนั่งด้านนอกด้วยนะถ้าแบบใครอยากชิลอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยฝนมันตก
Yeah เผื่อแบบพาเพื่อนกันมาเยอะๆอะไรเงี้ย ข้างนอกจะมีลานกว้างๆให้นั่งให้ชิลได้
กินเบียร์อะไรเงี้ย
จินเบียร์ Where is my ผักบุ้ง
โอ้เต็มเลย
คือร้านทองเหลืองอะแค่น้ำซุปอย่างเดียวมันก็อร่อยชิบหายแล้วอะ หมูกระทะ this restaurant is good or what?
Yeah, it's so good.
It's so good. อ่า อ่า อร่อยสัส <laughs> ถึงเวลาแล้วฮะเมื่อกี้ผมก็ได้สั่งไอศครีมมาแล้ว ไอศครีมที่นี่เนี่ยอร่อยมาก ถ้าใครมากินแล้วต้องสั่งไอศครีมนะ อย่าปล่อยให้ท้องอิ่มก่อน ก่อนจะท้องอิ่มเนี่ยเราต้องสั่งไอศครีมมากินก่อน เพราะไอศครีมที่นี่เนี่ยหนึ่งแก้วเขาจะมาเป็นแก้วนะทุกคนหนึ่งแก้วมีสามลูก เดี๋ยวเราไอศครีมมาแล้วเดี๋ยวให้ดู ไอศครีม is coming already.
This ice cream is not not like that.
Yeah.
Ah,
มันไม่กินจะ
นี่กำลังให้ดูกินเนี่ย
ให้ลองเลยเหรอ
เวลาทางลองเนี่ย Try. I told you already, it's really really good.
yeah.
<laughs>
It's like best ice cream in the Mookata restaurant.
Yeah. It's for me, it's the best, the best ice cream with หมูกระทะ
Yeah.
Yeah. ยังจำรสชาติได้ตราตรึง โอ้ <laughs> อร่อย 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 อร่อยจริง อย่างที่ผมบอกอะนะ ห้ามอิ่มก่อนที่จะกินไอศครีม
Finish already หมดแล้วครับทุกคน แต่จะหาว่าขี้โม้ไม่ได้โม้นะ หมดจริง แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะ อี พี นี้เราไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พอ enough ไม่เอาแล้ว ยอมแพ้ ขอจากกันไปเท่านี้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อย
เราเป็นถ่ายตัวเองก็ไม่ได้กิน
กินหมดแล้ว
มัน
ในหลักฐานว่าฉันไม่ได้กินน่ะ ในกล้องก็เห็นอยู่ว่าฉันกิน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอิ่มนี้เราจะเสียไปเท่าไหร่ อิ่มนี้เราจบไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาทครับ สามคน อิ่มมาก ถือว่าอิ่มมากๆ คุ้ม เพราะเนื้ออร่อย